เย็นนี้เรามาทำข้าวผัดไข่ ไก่ สองฟองกัน อันดับแรกจุดไฟ เอากระทะมาตั้ง รอจนกว่ากระทะจะร้อนจนควันท่วม น้ำมัน ใส่ไป ไม่ต้องเยอะไข่ไก่สองฟองตอกแบบโคตรเซียน รอให้ไข่เกรียมนิดนึง ข้าวสวยญี่ปุ่น จาก แมคโครใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน บี้ข้าวให้แตก ผัดให้ข้าวร้อนอย่าเพิ่งใส่ซอส ที่สำคัญไฟต้องแรงไว้ก่อนแล้วมันจะไม่ติดกระทะ จัดไปซอสภูเขา ตาลทราย รอบนี้มีแต่สีแดงใส่เยอะหน่อยรสชาติเด็กๆซอสมะเขือเทศโรซ่าใส่นิดเดียวพอให้เปรี้ยวๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน โรยพริกไทยนิดนึง ต่อไปก็ชิมอร่อย